รายงานผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อนายทนงศักดิ์ ทินบุตร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ประเภทครูพลเมืองดีต้นแบบ ชื่อผลงานน้อมนำพระบรมราโชบายพัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามวิถีพอเพียง โดยใช้รูปแบบ คิว พี อาร์ Model ความเป็นมาและความสำคัญหลักการและเหตุผล โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาได้น้อมนำการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหารครู และผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพ และเป็นพลเมืองดีและจิตอาสาด้วยหัวใจลงสู่นักเรียนโดยผ่านการจัดกิจกรรมของครูผู้สอน ให้นักเรียนเป็นผู้ที่ดีเก่งมีจิตสาธารณะ และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมมีงานทำมีอาชีพให้เป็นพลเมืองดีไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สาม เพื่อให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกรักโรงเรียนชุมชน และภูมิใจในสถานศึกษาในท้องถิ่น และชุมชนของตนเอง ขั้นตอนการดำเนินการตามกิจกรรม การพัฒนานวัตกรรมน้อมนำพระบรมราโชบายพัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามวิถีพอเพียง โดยใช้รูปแบบ คิว พี เอ อาร์ Model มีกระบวนการขั้นตอนการผลิตนวัตกรรมขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง Q Question คำถามกระตุ้นคิดชุดคำถามกระตุ้นคิด เพื่อปลูกฝังหลักคิดน้อมนำพระบรมราโชบายพัฒนาความเป็นพลเมืองดีตามวิถีพอเพียงเชื่อมโยงผู้เรียนกับบทเรียนสังคม และชีวิตจริงเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่ สอง P Planning ฝึกคิดก่อนทำวางแผนรอบคอบส่งเสริมความสามัคคีเข้าใจความแตกต่างนักเรียน จะได้ทำกิจกรรมกลุ่มเช่นการระดมความคิด เพื่อออกแบบโครงการจิตอาสาขนาดเล็กในโรงเรียน หรือชุมชนกิจกรรมนี้ ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้การทำงานเป็นทีมเคารพความคิดเห็น ซึ่งกันและกัน และเห็นคุณค่าของความแตกต่าง ขั้นที่ สาม A Action เรียนรู้ผ่านสถานการณ์จำลองชีวิตจริงเข้าใจตนเองผู้อื่น และสังคมเห็นอกเห็นใจ สร้างความสัมพันธ์ทางสังคม จำลองสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจช่วยเหลือผู้อื่นจะถูกนำมาใช้ เพื่อให้นักเรียนฝึกการมองโลกจากมุมมองของผู้อื่น ขั้นที่ สี่ R Reflection สะท้อนสรุปผลการเรียนรู้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายครูเน้น กระบวนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดใจทั้งจากเพื่อน และแหล่งข้อมูลหลากหลายส่งเสริม ให้นักเรียนรู้รับฟัง และเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างรวมถึงฝึกการโต้แย้งอย่างสร้างสรรค์บ่มเพาะความคิดทัศนคติ และค่านิยมที่ดีงาม ครูจัดกิจกรรมการสะท้อนคุณค่าของการเป็น ผู้ให้ เช่นการบอกเล่าเรื่องเล่าจากบุคคล ต้นแบบด้านจิตอาสา สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้และพัฒนาสังคม สรุปผลการดำเนินงาน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบ และเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีในชุมชนอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นวิทยากร เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังได้ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรสู่สถานศึกษา จนเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ องค์ประกอบที่ สอง คุณธรรม และพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์มีจิตอาสา และดำรงตนอย่างพอเพียง โดยจัดทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่นค่ายนักเรียนแกนนำพอเพียง เพื่อปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน องค์ประกอบที่ สาม การมีอาชีพและงานทำ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ โดยบูรณาการทรัพยากรท้องถิ่น เช่นจัดตลาดนัดพอเพียง และค่ายทักษะชีวิตสานฝันสู่อาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และมีรายได้ระหว่างเรียน นอกจากนี้ข้าพเจ้าใช้เวลาว่างจากงานราชการประกอบอาชีพเสริม และนำผลิตภัณฑ์ของนักเรียนไปจำหน่ายทุกครั้งที่ไปเป็นวิทยากร เพื่อสร้างรายได้ และเป็นแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่ สี่ การเป็นพลเมืองดี ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีวินัย และส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสา ในระดับครอบครัวสถานศึกษา และชุมชนรวมถึงได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนของโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน ปัจจัยสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จของกิจกรรมตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษานี้ เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งภายใน และภายนอกโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง นโยบายและกิจกรรมของโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบายที่ชัดเจนในการน้อมนำพระบรมราโชบายมาสู่การปฏิบัติผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่นกิจกรรมสร้างสรรค์คนดีวิถี พอเพียง กิจกรรมจิตอาสา พระราชทาน และกิจกรรมตลาดนัดพอเพียง เพื่อพัฒนานักเรียนอย่างรอบด้าน สอง การสนับสนุนจากผู้บริหาร ผู้บริหารให้ความสำคัญ และจัดสรรงบประมาณอย่างเต็มที่สำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง สาม ครูและนักเรียนแกนนำ มีครูและนักเรียนที่เป็นแกนหลักในการน้อมนำพระบรมราโชบายมาใช้ผ่านรูปแบบ คิว พี เอ อาร์ โมเดล และนำไปขยายผลให้กับเพื่อนในโรงเรียน สี่ ความร่วมมือจากผู้ปกครองครูและชุมชน ทุกฝ่ายทำหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้านจิตอาสา มีทัศนคติเชิงบวก และร่วมกันกำหนดเป้าหมายด้านคุณธรรม ห้า จิตสำนึกที่ดีของนักเรียน นักเรียนเห็นความสำคัญ และมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจในการเข้าร่วมกิจกรรม หก การกำกับดูแลจากเขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงานเขตพื้นที่ให้ความสำคัญ และมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่องทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ หก ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนได้ความเข้าใจมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมืองน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพให้เป็นพลเมืองดี มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สอง นักเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนวิถีพอเพียง สาม นักเรียนมีจิตสำนึกรักโรงเรียนรักชุมชน และภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเองมีจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคม เจ็ด บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนมีพฤติกรรมแสดงออกถึงการความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง มีความยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความรักเอื้ออาทรต่อบุคคลในครอบครัวและชุมชนของตนเอง นักเรียนแสดงออกในการปกป้อง และหวงแหนในสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบัน ปฏิบัติตามข้อตกลงกฎเกณฑ์ระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนครอบครัว และสังคม เป็นแบบอย่างนักเรียนสามารถเสนอแนะ และเป็นผู้นำในการปฏิบัติตนตามทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนตั้งใจและพยายามทำงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ แก้ปัญหาและอุปสรรคการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย มีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ และสามารถทำงานเป็นทีมได้ นักเรียนได้นำความรู้เรื่องการทำงานไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ ทำหน้าที่วิทยากรอบรมขยายผลหลักปสพพ และการน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทำหน้าที่วิทยากรเสริมสร้างทักษะอาชีพให้กับนักเรียนและประชาชน เพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติให้กับสถานศึกษาในทุกสังกัดและทุกภูมิภาค ประสบการณ์และรางวัล ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ในฐานะคณะทำงาน และวิทยากรการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ให้กับหลายหน่วยงาน เช่นมูลนิธิยุวสถิรคุณ และศูนย์ศึกษาการพัฒนาที่ยั่งยืนนอกจากนี้ ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการคัดกรองรางวัล สถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ บี พี สองพันห้าร้อยหกสิบ และทำหน้าที่ผู้ประเมินสถานศึกษาพอเพียงของกระทรวงศึกษาธิการ ผลงานของข้าพเจ้าได้รับการยอมรับในระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ฮะ ชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรองชนะเลิศระดับชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัล เอ็ม โอ อี Award สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลครูดีของปวงประชา สุดยอดครูดีของสกสค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลครูดีในดวงใจ สพท ครั้งที่ สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด